ห้องข่าว เอ็น บี ที ช่วงนี้เป็นช่วง เอ็น บี ที Talk นะครับ เราจะพูดคุยถึงนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลผ่านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับ โดยเฉพาะให้ประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะอีกเหมือนกันผู้มีรายได้น้อย
ค่ะ อืม
ให้มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของที่อยู่อาศัย มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองในราคาที่สามารถที่จะผ่อนชำระได้ด้วยนะครับ ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.โดยการเคหะแห่งชาติครับมีการจัดโครงการบ้านเคหะประชารัฐ ซึ่งพรุ่งนี้แล้วจะเป็นวันแรกที่จะทำให้ประชาชนนั้นเปิดทำการจองนะครับเราจะไปพูดคุยนะครับรายละเอียดเรื่องนี้กับคุณสุดใจสมัครรัฐครับ
ค่ะ
ท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและขายการเคหะแห่งชาติกันครับ สวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวีรศักดิ์ คุณสีฟ้าค่ะ
ค่ะผอคะความเป็นมาของโครงการบ้านเคหะประชารัฐเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็สืบเนื่องจากรัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีนะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ
ค่ะ
มีนโยบายต้องการให้พี่น้องคนไทยได้มีที่อยู่อาศัยของตนเองนะคะ อย่างทัดเทียมกันในราคาที่เข้าถึง
ครับ
และก็สามารถรับภาระในการผ่อนชำระได้
อืม
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วอะค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงก็ได้มอบให้การแข่งชาติคัดสรรโครงการที่อยู่อาศัยทั่วประเทศเลยนะคะ เข้าร่วมโครงการตามนโยบายของรัฐบาล ภายใต้ชื่อโครงการว่าบ้านเคหะประชารัฐค่ะ โดยการแห่งชาติเนี่ยก็ได้กำหนดจัดงานมหกรรมเปิดขายโครงการระหว่างวันที่
ครับ
หกถึงสิบ กรกฎาคมนี้ค่ะ อันนี้คือที่มาค่ะ
ค่ะ
ครับหกถึงสิบใช่ไหมท่านผอ.ครับ
ค่ะ หกถึงสิบ กรกฎาคมนี้ค่ะ
ครับรูปแบบของบ้านที่จะมานี้เป็นยังไงครับเป็นคอนโดมิเนียมหรือว่าเป็นทาวน์เฮาส์ครับท่านผอ.ครับ
ค่ะ มี มีทุกประเภทเลยค่ะ มีตั้งแต่อาคารชุดนะคะ
ครับ
อาคารชุดสี่ชั้น
อืม
อาคารชุดห้าชั้นนะคะ ทาวน์เฮาส์สองชั้น บ้านเดี่ยวสองชั้น บ้านแฝดสองชั้น มีครบทุกประเภทเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
และคุณสมบัติของผู้จองจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างคะผอคะ
คุณสมบัตินะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็เอ่อมีสัญชาติไทยนะคะ แล้ว
ฮะ
ค่ะ
ก็บรรลุนิติภาวะแล้ว อ่า
ครับ
อืม
ก็ค่ะ แค่นั้นค่ะ
แล้วรายได้มีการกำหนดขั้นต่ำไหมครับว่าคนที่จะมาเป็นเจ้าของบ้านเคหะประชารัฐเพราะว่าเราเห็นบอกว่าเน้นในเรื่องของให้ผู้มีรายได้น้อยเข้าถึงแล้วก็สามารถที่จะมีความสามารถในการผ่อนชำระได้ด้วยมีการกำหนดไหมฮะหรือว่าแค่บรรลุนิติภาวะสัญชาติไทยก็สามารถจองได้เลย
ค่ะ ก็จะมีอยู่สองกลุ่มนะคะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับที่จะได้ดอกเบี้ยประชารัฐนะคะ ก็จะมี
อืม
ดอกเบี้ยผ่อนปลนพิเศษค่ะ ที่ปีแรกเนี่ยได้
ครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย กลุ่มนี้ก็คือมีสัญชาติไทยบรรลุนิติภาวะแล้ว แล้วก็รายได้ไม่เกิน สี่หมื่น บาทค่ะ
ฮะคือไม่เกิน สี่หมื่น
ค่ะ
บาทนี้ต่อเดือนจะได้ในส่วนของดอกเบี้ยราคาพิเศษถูกไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะในใน
ครับแต่
ใน ใน ในราคาบ้านที่ไม่เกิน เจ็ดแสน นะคะ
ราคาบ้านไม่เกิน
ก็
เจ็ดแสนครับ
ค่ะ ค่ะถ้าถ้าราคาไม่เกินเจ็ดแสนเนี่ยรายได้ไม่เกินสี่หมื่นบาทต่อเดือนแต่ว่าถ้า
อ๋อ
รายได้เอ่อถ้าราคาเจ็ดแสนขึ้นไปเนี่ยก็ไม่จำกัดรายได้ค่ะ
ครับ อ๋อหมายความว่าคือณขณะนี้คือสองคุณสมบัติสำคัญเท่าที่เข้าใจก็คือว่าถ้ารายได้ไม่เกิน
อืม
สี่หมื่น บาทต่อเดือนแล้วก็บ้านไม่เกิน เจ็ดแสน เนี่ยก็คือรายได้ไม่เกินสี่บาทต่อ
ค่ะ
สี่หมื่น บาทต่อเดือนสามารถที่จะจองได้แต่ถ้าราคาเกินเจ็ดแสน
ใช่
เนี่ยรายได้เท่าไหร่ก็ได้ขอให้เป็นผู้บรรลุนิติภาวะแล้วก็สัญชาติไทยแค่นั้นนี่เข้าใจถูกนะครับท่านผอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ แล้วราคาขายเริ่มต้นนี้ของโครงการมีเท่าไหร่ครับมีตั้งแต่ เจ็ดแสน ขึ้นไปเหรอฮะท่านผอครับ
เอ่อมีมีสองประเภทนะคะบ้านที่เราเปิดใน
ครับ
ค่ะ
ครั้งนี้นะคะอาจจะมีบ้านพร้อมอยู่นะคะก็ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดโครงการนะคะ
อืม
เก้าพัน กว่าหน่วยเอ่อราคาเนี่ย อยู่ที่ สามแสน ถึง เจ็ดแสน ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สามแสนถึงเจ็ดแสนหมายความว่าล็อตที่จะเปิดในวันพรุ่งนี้นี่คือมีราคาคือช่วงนี้ใช่ไหมครับคือ สามแสนถึงเจ็ดแสน ใช่ไหมฮะผอ.ครับ
ใช่ใช่ค่ะอันนี้คือกลุ่มที่เป็นบ้านพร้อมอยู่นะคะแล้วก็ได้ดอกเบี้ยประชารัฐด้วย
ครับ ฮะ อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วนอกจากเหนือจากนี้มีอีกไหมครับท่านผอ.ครับ
ราคาสามแสนถึงเจ็ดแสนเท่านั้น ค่ะ
นอกเหนือจากนี้มีอีกไหมครับนอกจากบ้านราคา สามแสนถึงเจ็ดแสน แล้ว
ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือเป็นบ้านที่อยู่ระหว่างก่อสร้างแต่ว่าจะเสร็จภายในอีกสิบแปดเดือนข้างหน้านี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีอีกหกสิบโครงการนะคะ
ครับ
หนึ่งหมื่นสามพัน
ฮะ
กว่าหน่วย ในส่วนนี้ก็จะราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดถึงเจ็ดแสนสี่ค่ะ
ครับ ก็หมายความว่าณขณะนี้คือวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าคนจะจองสามารถจองได้ทั้งสองโครงการเลยคือบ้านพร้อมอยู่ก็จองได้ถูกไหมครับแล้วก็บ้านที่กำลังทำการก่อสร้างที่อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็อยู่ได้ก็สามารถจองได้ด้วยเช่นเดียวกันถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ครับมีโครงการที่ไหนบ้างครับเปิดพร้อมกันทั่วประเทศเลยหรือเปล่าฮะท่านผอ.ครับ
ค่ะเปิดพร้อมกันทั่วประเทศเลยค่ะก็มีอย่างกรุงเทพและปริมณฑลในกรุงเทพนะคะก็จะมีประชาสำราญนะคะมีเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดนะคะมีมิตรไมตรีหนองจอกมีร่มเกล้ามีลาดกระบังนะคะปริมณฑลก็มีจังหวัดนนทบุรีจังหวัดปทุมธานีจังหวัดนครปฐม แล้วก็ภูมิภาคนี่ก็มีทุกภาคเลยค่ะ ภาค
ค่ะ
ครับ
เหนือภาคใต้ภาคกลางค่ะมีครบทุกภาค
อืมครับ
ค่ะผอคะและส่วนอัตราการผ่อนชำระคะมีกำหนดตั้งแต่เท่าไหร่ขึ้นไปบ้างไหมคะ
อัตราการผ่อนชำระนะคะ
ค่ะ
สำหรับอัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนพิเศษนะคะวงเงินกู้ไม่เกิน เจ็ดแสน เนี่ยก็ปีที่หนึ่งนี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ค่ะ
อืมฮะ
ค่ะปีที่สองถึงสามเนี่ยก็ร้อยละสอง ปีที่สี่ถึงหกเนี่ยร้อยละห้านะคะแล้วก็ปีที่เจ็ดเป็นต้นไปสูงสุดได้ถึงสามสิบปีเนี่ยสำหรับธนาคารออมสินเนี่ยก็อัตราดอกเบี้ยลอยตัวลบ
ครับ
ศูนย์จุดเจ็ดห้า
ครับ
สำหรับธนาคารออมสินนะคะก็อัตราดอกเบี้ยลอยตัวลบ หนึ่งจุดสี่เจ็ดห้า ค่ะ
ครับ นอกจากแบงก์ออมสินแล้วมีแบงก์ไหนอีกไหมครับท่านครับที่เข้าร่วมในโครงการนี้
ก็มีธนาคารออมสินกับธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ
ครับท่านครับนิดนึงครับในส่วนของการป้องกันในคนที่มีรายได้เยอะแล้วมาจับจองมาซื้อเพื่อไว้เก็งกำไรต่อไปอันนี้เรามีการป้องกันบ้างไหมครับในการที่จะทำยังไงถึงจะให้สิ่งที่เราตั้งใจทำแบบนี้ถึงผู้มีรายได้น้อยอย่างแท้จริงฮะท่านผอ.ครับ
ค่ะก็สำหรับแคมเปญของดอกเบี้ยประชารัฐนะคะที่ปีแรก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะตรวจคุณสมบัติด้วยค่ะก็คือจะต้องยังไม่มีบ้านยังไม่มี
ค่ะ
ครับ
ที่อยู่อาศัยมาก่อนนะคะจะต้องเป็นบ้านหลังแรกค่ะ
อืมฮะก็คือ
ค่ะแล้วเราก็จะดูเอกสารแสดง เอกสารเงินเดือนนะคะแสดงรายได้เราจะดูด้วยเงินเดือนต้องรายได้ต้องไม่เกิน
ครับ
สี่หมื่น บาทค่ะ
อืมครับเอาละครับขอบคุณมากครับท่านผอ.ครับ ครับสวัสดีครับเราพูดคุยกับคุณสุดใจสมัครรัฐครับท่านผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและการขายการเคหะแห่งชาตินะครับใครสนใจบ้านเคหะประชารัฐมี
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ทั้งโครงการที่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมอยู่แล้วก็โครงการที่กำลังก่อสร้างอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็สามารถเข้าอยู่ได้ทั้งอาคารชุดหรือว่าคอนโดมิเนียมก็มีทั้งในส่วนของทาวน์เฮาส์ก็มีเหมือนกันนะครับใครสนใจพรุ่งนี้ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดโครงการทีเดียวสามารถที่จะไปจองกันได้
อืม ค่ะ
หกถึงสิบ กรกฎาคมนี้ครับ
ค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าติดตาม เอ็น บี ที World ค่ะ